ครับสวัสดีผมพีกุ้งเองนะครับผมอยู่ในเกม Don't Starve Together กับ Uncompromising Mode นั่นเอง เร็วเข้าโอบรีบเข้ามาเร็วแม่งจะ winter แล้วเนี่ย
เดี๋ยวสิ
กูต้องรีบออกไปล่าอาหารก่อนแล้วไม่งั้นกูตายแน่
เนื้อ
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 ทันปะวะอาหารเคบับเร็วทำนานแถมอาหารก็ไม่เยอะด้วยใช่ไหม ว่าต้อง beefalo แล้วแหละจริงงานเนี้ยโอบ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้เลยนะ
มันอยู่ไม่ได้จริงๆแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
อาหารโว้ยอาหารอยู่ไหน
ใจวอบบี้เป็นอาหารสำรองก็ไม่ได้
เดี๋ยวก็โหดไปมา beefalo มายังไงวะฮะมายังไงตามมา นายต้องกลายเป็นสารอาหารให้กับฉันให้กับพวกเรา การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมมาจะทำอะไรเฮ้ยมันมีวงจรโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยเอาเว้ย เอาอะมามันมีอัปเกรดโอ้โคตรเจ็บยังไงวะฮะ beefalo อะ เฮ้ยโอเข้ามาแล้วมาเร็วมาช่วยเร็วโอบเร็ว
กำลังเข้า
ยังไงวะฮะยังไงตีฟรีเอ้ยหลบเอ้ยเดือดจุกเว้ยโอ้ยเอ้ยหลบได้เอ้ยหลบได้เว้ย หลบได้ เอ้ย มันจะชน
โอ้
เอ้ยมันหลบมันมีชนมันมีชาร์จชนยังไง แลกกันไปดิ
น้ำ
แลกกันไปดิเนื้อมาเว้ยเนื้อเว้ยเนื้อจริงๆมันฝรั่ง
มันฝรั่งโตแล้ว โคตรโตแล้ว
โอ้ยผักโตโอ้ยเฮ้ยนี่เอานี้มาเป่า ทำให้ไอ้นี้ได้ โอเคอาหารกูซัดก่อนเลย โอ้พี่ได้เนื้อมาแล้วอาหารมาเต็มเลย
เก็บ ของเต็มอ่ะเก็บผักหน่อยครับ
เก็บแล้วเก็บให้ อุ้ยอฟารากาโตเอาเว้ย มีอาหารแล้วเอาเมล็ดเอาเตรียมปลูกเอา
พี่เลือกปลูกเลยอะเมล็ดอะไรบ้างผมไม่รู้เลยเมล็ดอะไร
อันนี้ เมล็ดอะไรวะอันนี้ castor seed นี่ข้าวโพดเปล่าวะกูจำไม่ได้ข้าวโพดมั้งอันนี้
นกนกมึงหลบไปไอสัตว์อดอยากแค่ไหนต้องแย่งเม็ดนกกินเนี่ย
ซัดเลยข้าวโพดเพิ่มหิวเยอะเอาอบเอาเปล่าหิวอันนี้เอาไปเพิ่มหิวเยอะกินสดเลย
แบบ อู้อย่างเยอะกินกินสิเออ
ขุดออกขุดพวกเศษออกด้วยไม่งั้นพืชไม่ดีใจ
ขุดดีๆนะลูกขุดโดนอะไรเนี่ยร้องเลยเนี่ย
อย่าขุดผิดนะเอาโปก
ปลูกปลูกปลูก
แล้วก็เอาแต่ฮอเนี่ยเป่ามันก็จะดังพร้อมกันลดให้หมดลดหมดแล้วก็เป่า
ขาดอีกขั้นหนึ่งป่ะเออขาดอีกขั้นหนึ่งเติมน้ำ
โอเคแล้วก็เป่าอย่างนี้ เอาวะได้เว้ย
ไหนซื่อ
เราจะต้องเล่นกันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะเราจะตายกันแล้วเราจะตายกันหมด
We gonna die, we gonna die.
ตอนนี้คือมันกำลังจะฤดูหนาวแล้วนะครับเพราะนั้นคือผมก็ไว้หนวดเต็มที่แล้วหลังจากเนี้ยอาหารจะหายากมากต้องรีบเตรียมของไว้แล้ว
หมกหมก เฮ้ยฟักทองตัวแล้ว
เฮ้ยเยี่ยมเก็บฟักทองก็เพิ่มหิวเยอะนะมายังไงตุ่นโง่ตุ่นโง่มึงเอาเนื้อมานี่
ทำกิน
เฮ้ย beefalo ไม่จำไม่ได้วะ
ต้องย่างไหม
โอ้ย มา beefalo เดือดดิร้อนดิร้อนมึงทำไฟไหม้ beefalo ไอเวนมาทางนี้
เดี๋ยว
มา อู้ชาร์จ
แป๊บนะ
the charge โอบระวัง
เดี๋ยวพี่อยู่ไหนผมไม่เห็นพี่ในแมป
มันวิ่งเลยไปแล้ว
เห็นแล้ว
ชิบหายทอด
มีทอดไปเนี่ย
มี บวกก่อนได้เปรียบแมงมืด แป๊บนึงนะ เฮ้ย
ถือ
บวกก่อนได้เปรียบ โอ้ระวังระวังระวังโดนชนนะมันชาร์จได้นะโอ้
เดี๋ยว
นี่มันจะชาร์จแล้วมันจะชาร์จแล้วมันจะชาร์จแล้วโอ
มันไล่พี่
้ย โอ้ย
พี่จะแตกแล้วนั่นแหละ
ได้อยู่ได้อยู่มีเกาะมีเกาะเฮ้ยบวกก่อนได้เปรียบยังไง มา beefalo beefalo เฮ้ยโอ้มันชาร์จโอ้ชาร์จโอ้
เฮ้ยอ้าไอ้ ไอ้ดิแบก
เอ็ดดี้วัต
มึงเอางี้ใช่ไหม
3 4 5ถอย
มึงเอางี้ใช่ไหมกู
1 2 3 4 5โอ้ยอุ้ยเกาะแตก
จะทำในสิ่งที่กูพูดเอาไว้
ยังไงยังไงเกาะแตกเลยได้อาหารแล้วกูออกไปลุยแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ออกไปโกนขนมันแป๊บนึงมา beefalo พวกมึงต้องขนเลี่ยนเตียนโล่ง
ใช่ คนเรียกเตียนโล
โอเค beefalo หลับไปนะ
เติมตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมี
เสร็จ เรียบร้อย ขนเลี่ยนเตียนโล่งค่ะเฮ้ยนี่ผู้นำสมัยแฟชั่นเลยเนี่ยโอเคอาหารซัดไปเลย โอ้โหท้องเต็มครั้งแรกในรอบพันล้านปีโอ้
เฮ้ยเมิมจะตีกูไอ้
สะเทือน
หมัดมันยืดได้อะ
หมัดปืนยังยืด
เฮ้ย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 คือกูว่ากูก็ไม่ได้แหลกแล้วนะทำไมพวกมึงวิ่งแบบวิ่งเป็นพิกเซลอะ
วิ่งไปพิกเซลคืออะไรวะ
พี่ครับ
อะ
ผมจะตายอีกแล้วครับ
โอมถอยรีที่โต
I need food
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอาหารนะมีเนื้ออยู่เดี๋ยวพี่กำลังฟาร์มเนื้ออยู่ โอเคเราอยากฆ่าหมดด้วยนะเราต้องเหลือไว้ไม่งั้น beefalo หมดเกลี้ยงนี่จบเลย Finish him เฮ้ยได้ beefalo horn มาอีกอันนึง
แค่ ดีเลยหน้าหนาวเรารอดแล้ว
หน้าหนาวรอดแล้วตุน นายมานี่ นายชอบหินก้อนนี้ใช่ไหมล่ะ หยิบมันไปสิ <laughs> นี่ไง
เดี๋ยวคุณนะ
อาหารตอนนี้คือมีลูกสนอะไรเด็กคือเก็บให้หมดเลยนะคุณต้องเป็นบีเวอร์นะ แล้วคุณก็จะเก็บลูกสนตอนนั้นนะทำก้อนน้ำแข็งแตกนะครับผมนะ
เดี๋ยวคุณ
ได้ beefalo horn มาอีกอันนึง ไหนซื้อได้เนื้อเพิ่มครับ เม็ดเพิ่มด้วย เอาเว้ย รอเร็ว
ต้องพูดว่า we still survive เดี๋ยวผมหิวแล้วไม่นะ
กินดิ กินดิของกินอยู่ในนี้ มีอะไรบ้างอะเอาเลย
เออ
ซัดเลย ต้องไปหาอาหารเพิ่มอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาปีกผีเสื้อมาทำ meatball ได้ไหมเนี่ย
ต้องมีผักนะ ดามทำได้อยู่
เดี๋ยวผีเสื้อมึงดอท99อ่ะทำไมกูตีอากาศแล้วมึงไม่ตายวะ
โอ้ เร็ว ดอกไม้เปลี่ยนสีแล้วเนี่ย เมล็ดไม่ drop แล้วด้วยแย่แล้ว
พี่ ผมจะหิวตายแล้ว
อยู่ในมีเมล็ดเอาเลยอะไรก็ได้เอาก่อนตอนเนี้ย
หิวเร็วชิบหายเลยเดี๋ยวผมคุยกับต้นไม้แป๊บ
birch nut กำลังจะหมดไป โอ้
ไม่
ต้องรีบตัดต้นที่มันยังอยู่ก่อน
เดี๋ยว
แย่แล้ว อาหาร
มีเนื้อแต่ไม่มีอะไรกินกันเนื้อ
โคตรแย่เลยวะ
พี่รอยเท้ารอยเท้ารอย
ฮะรอยเท้าเหรอขอให้มันเป็นตัวที่เราอยากจะได้ก็พอ
ที่ตามมาแล้วฝากเอาอาหารมาด้วยครับ
ได้ แบบนะกูมีอะไรให้กูทำได้บ้างเนี่ย ก็มีแต่ meatball แล้วแหละถ้างั้นนะ ได้ birch nut ทำได้ มัน work โอ้มัน work
Work it's work เดี๋ยวรอยเท้าหายไปไหนแล้ววะเฮ้ยใกล้แล้ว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 
ใกล้แล้วด้วยเหรอ
ตัวอะไร
ไหนวะ
โคลาแฟนโคลาแฟน
เฮ้ย ไหนซื้อ
แฟนแฟนน่ะ
เราหิวอ่ะโอล่าแฟนเราหิวจริงด้วย <laughs> ไม่ได้ล้อเล่น
หิวจังกูหิวจริงด้วยไม่ได้มีไม่ได้ทั้งนั้นน่ะยิง
ยิง เออ สวยงามมากโอบเฮ้ยบวกก่อนได้เปรียบ เฮ้ย อะไรอ่ะหุย
เฮ้ย มันช้า
มีแอนิเมชันหุยหุยหุยมันตีแล้วอาวุธเลื่อน อาวุธหลุดมือ 2 3โอ้ยหุย
พื้นได้
เดี๋ยวเมื่อกี้มันกูโดนเท่าไหร่วะ เท่าไหร่อ่ะ 4.8 หรือ 48 วะน่ะ ระวังนะโอบ
วอเตอร์มึงง้างนะลูก
โอ้ยอุ้ยก่อแตก
อย่า อย่าทำกู
ไม่ได้แล้วอันนี้
เกาะไม่ได้ใส่เกาะไม่ได้ใส่ไม่พอ
โอบระวัง ทีโอบระวังทีเดียวอาจจะตายเลยได้แหละ
เอ้ยกูเปลี่ยนเสื้อแป๊บ มันทำอะไร
โอ้ชาร์จชาร์จชาร์จ
มันเลี้ยวได้มันเลี้ยวได้
3 4เอ้ยหลบได้
เฮ้ย
จุดไฟจุดไฟจุดไฟโอบระวัง2
สอง
3อุ้ย ยังไงอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวัง
ไอ้สัตว์กูตีก็ได้
ไอ้ท่ากระโดดตบโคตรแรงอ่ะ ระวัง
อ๋อ อ๋อ
โหโคล่าแฟนยังโหดเลย เฮ้ยกระโดดกระโดดลบลบ
เฮ้ยมันจ้า
โอ้ อาวุธหลุดมือเหรอ
ไม่หลุด
อาวุธพี่หลุดมือเมื่อกี้
ไม่หลุดพี่
โคระวัง
ผมโดนอีกสองผมโดนอีกสองทีผมตายแล้วนะโอเคมันหลุดแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้โอ้เลือดแม่ง 2,000 น่ะโอ้เพิ่งเห็น โอ้เก็บขี้เถ้าหน่อยเก็บขี้เถ้าหน่อย เฮ้ยลอยระวังระวังโอเคโอเคพี่เก็บเองระวังโอ้โห
ไม่ได้แล้วมัน โอ้
ระวังระวังอย่าเพิ่งโอเค
เหี้ย
ยังไง ระวังแล้วระวัง เอ้ย
เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ
ยังเหมือนขัดแอนิเมชันได้
เอ้าเดี๋ยว
ระวัง เอ้ยได้อยู่ 800
เฮ้ยหนังหายไปไหนวะ
มันหลุดมือมันหลุดมือ เฮ้ยระวัง
เดี๋ยวเมื่อกี้ท่า
อุ้ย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 โอ้โอ้กูเหลือ3 เย่แล้ว
พี่ มาหาผมแล้วมาหาผมแล้ว
ผู้ล่าเป็นผู้ถูกล่าอย่างนั้นหรือ
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะขอเพิ่มเลือดอีกนิดนึง
มันชาร์จ
โอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้ได้แล้ว โอ้ยชีวิตกูต้องมาไม่เคยคิดว่าชีวิตต้องลำบากขนาดนี้ ระวังนะ ระวังนะ
พี่ผมจู กรอบหินอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ผมแหลกเกินไปที่ใช้ slingshot
เดี๋ยวจุดไฟ
มันชาร์จมันชาร์จ
อุ้ยอุ้ยเกาะแตกอุ้ยได้ยินเสียงเกาะแตก
พี่พี่ พี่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 ผมไม่เกี่ยวแล้ว
โอ้พี่ drop เกาะให้ drop เกาะให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาเร็ว
ลงไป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 อย่าชาร์จนะอย่าชาร์จมี
เร็วเร็วเร็ว ระวัง
เฮ้ยมันหลุดอาวุธหลุดมือมัน disarm มันใช้ท่า disarm มันชาร์จมัน
โอ้ยเจ็บมากครับผม
กูอยู่ไหน
เออชีวิตเฮ้ยมึงสู้กันบนถนนได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังโอบ โอ้
กูตายอีกแล้ว
ตายเพราะโคอาล่าแฟนเป็นไงล่ะ มันเกิดขึ้นแล้วทุกคน
กูตาย4 รอบแล้ว
กลับมา Get your ass back here โอ้ โอ้ my god คุ้มคุ้มโอบจริง คุ้มกับชีวิตที่มึงเสียไปแล้วล่ะโอ้มึงตายหลายรอบแบบนี้กูจะปางตายเอาได้เนี่ย
ชุบไม่ได้ด้วยเลือดไม่พอ
มี เดี๋ยวฮิวได้อยู่ฮิวได้อยู่แป๊บนึง booster shot ทำมาก็ไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยผม
ก็โชคดีแล้วที่ยังไม่ได้ใช้
โอเค กินก่อน โอเค รอเลือดพี่เจนแป๊บนึงนะ ข้าวโพด ขอบคุณครับ แครอท
นี่ไงเอาศพผมไปทำปุ๋ย
โอ้โห แป๊บนึงต้องไปตีเอาของมาก่อน
พรุ่งนี้ winter แล้ว
ชีซัสนึงนะกดหาศพก่อน โชะ โชะ เอาแล้วมึง ลองพลิกอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะ อ๋อได้แล้ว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  มาโอบคืนชีพ เอาโอบคืนชีพ เอ้ยโคตรเจ็บ
โอ้ my god เลือดกูเท่าไหร่เนี่ย33 โดนชุบครั้งเนี้ย
<laughs>
ค่าสติไม่ได้ลดลงเรื่อยๆแล้วเพราะแม่งเต็มแค่นั้นแหละ
อ่ะ อ๋อ มันแคปแล้วอ่ะ Healing Slave มาก่อน โอเค กดก่อนเลยโอเค รอดแล้ว โหแค่ โคอาล่าแฟนยังโซมขนาดนี้
กลัวบอสจริงว่าตายแน่ๆเลย
แง่แนว
เดี๋ยวนะโคล่าแฟนเลือด2,000เนี่ย2,000อีก1,000เนี่ยมันเบียร์ขอบเลยนะ
เดี๋ยวขอบกวคงเก่งขึ้นกว่านี้แหละจริง
ผมว่าคงต้องถึงยุคสมัยที่เราต้องวิ่งหนีบอสแล้วแหละ
เราสู้คงสู้ไม่ได้แบบ 100% น่ะ
300% เลยแหละ
มันจะ winter แล้ว
มัน winter แล้วพี่
no เอาไงต่อดีวะเนี่ย หืม
อะไรอ่ะ พี่เห็นที่ผมเห็นใช่ไหม
<laughs> มึง อะไรอะอะไร
ตรงนั้นอ่ะกู insane อยู่กูเห็นตาด้วย <laughs> โคตรหลอน
เห็นตาด้วยเหมือนกันเห็นตาด้วยการทดลองของฉันมีในความผิดพลาดโอ้มาเล่านิทานดิ
เล่านิทานเล่านิทานอย่าเล่าเรื่องผีนะวอเตอร์
ไม่เล่าเรื่องผี no กูอยู่กับผีเลยแหละจริงๆอะปกติตอนนี้เราต้องตากเนื้อแล้วนะแต่ว่า แม่งเลย ไม่มีเวลาทำอะ มันไม่ทันอยู่แล้วครับ โอ้โห
จะไปเอา
เชือกมันต้องใช้เชือกเยอะแล้วมันตอนนี้มันไม่ทันแล้ว
ต้องใช้เชือกนะครับ
โอ้โห
winter
เดี๋ยวนะมันมีพืชบางอันที่ไม่แทบจะไม่โตในต่างฤดูเลยนะมันโตได้หมดแหละแต่แค่ว่าตอนนี้มันไอ้นี่มันแค่มันจะโตช้ามากๆเลยฤดูหนาวแล้วครับทุกคน ชีวิตดีดีฤดูหนาวแรกของปีวู้ฮู้
นั่งปลูกผักอยู่บ้านเฉยๆได้ไหมเนี่ย
โอเคผมว่าผมต้องไปแงะแมงมุมออกจากรังไอ้เหี้ยใช้คำว่าแงะเหรอ
ล่อ
ไปล่อแมงมุมออกจากรังแบบทำกับดักไปเยอะๆเลยครับถ้างั้น มามึงเสร็จกู มาเน่
พี่อย่าลืมนะ save ไว้หน่อยก็ดีนะเพราะสถานที่ที่มีหญ้าเยอะที่สุดอะแม่งเป็นสถานที่ที่อันตรายเหี้ย
<laughs> เออว่ะแมงมุมมึงเก่งแค่ไหนมึงก็ยังต้องโดนจับอยู่ดีพูดเสร็จปุ๊บแมงมุมแม่งได้นำ
เดทยูเดท
อยู่เดทไปแล้วหนึ่งตัวครับผม ยังไงมึงบิชมึงเจอกู เอ้ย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 ได้อีกตัวนึงอ้าวจับเฟลอ่ะ กลับบ้านไปโอ้ยยังโดนโอ้ยโดนได้ไงวะติดดีวะ ติดดีมึงรออะไรอยู่ล่ะ
ไอสัตว์ของเต็มไม่เอาแล้วกัน
บวกก็ได้ เฮ้ยมันตีแล้วมันถอยหลังไปด้วยว่ะ
อย่าเข้ามา ไม่ ไม่ ไม่อย่า
โอ้ยโอ้ยเกือบตาย หนาวหนาวหนาวไม่ไหวแล้ว
ทำ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยโอบจุดไฟไม่ติด
หนาวแล้ว ฮะ
มันจุดไฟยากขึ้นนะเฮ้ยเสร็จแล้วมึงเสร็จรังอ่ะมึงอ่ะรังของมึงอ่ะเสร็จกูแล้วโอ้แล้วไฟดับเร็วมากโอบ
ขอเถอะ อ๋อจีซั
แน่ Spider Warrior ฮะมานี่แดกแม่งบ้านของมึง
ส
พวกพ้องของมึงเป็นของกูแล้ว <laughs> คาติผมยังดีอยู่โอเคฮาวใกล้โจมตีแล้ว
ทำอะไรกินดีวะเนี่ย
ต้นอะไรอ่ะอ๋อนี่แตงโม อันนี้แตงโม ไม่งั้นโอบว่างโอบทำหมวกก็ได้นะหมวกสวนอยู่หมวกไหนวะ
น่าจะอยู่หมวด พืชผักมั้ง
ผักปะ
แบบเช็คก่อน
หมวกสวน เฮ้ย
นี่ไง
มี poison jam ด้วยว่ะคืออะไรวะ highly addict to partilan paste ก็คือมันเหมาะมันดึงดูดสัตว์รบกวนอย่างมาก
ผมว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่เลย
เออกูก็ว่างั้นนะ Gardener Hat ใช้เมล็ด3 Electrical Doodad 1แล้วก็ Bucket of Poop ใช้ให้เกือบหมดก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ก็ได้โอ้
แบบเดี๋ยวผมเอา bucket อบมาครับ บักครับ โอ้ย
ลิ้นพัน
เฮ้ยกูถามจริงทำไมเนื้อโอ้โหเนื้อแม่งเน่าเร็วแบบเน่าเร็วแบบ
เนื้อจะเน่าแล้วอะครับนี่ขนาดอยู่ในตู้เย็นนะเนี่ย
และนี่หน้าหนาวด้วย
หน้าหนาวนี่คือทำให้แบบความสดมันลดช้าลงแล้วนะแต่มันลดเร็วมากอะเฮ้ย ไหนโอ้ไหนเต็มเลย
รู้สึกไม่ใช่เรื่องดีเลยครับ
ไหนเต็มเลยอะแม่งอยู่ห้าแม่งอยู่อุ้ย5 6ตัว โคตรเยอะ บวกถอยโอ้ย
ไหวบ่นี่
ถอย ตีหนึ่งทีถอยเออ มึงจะทำอะไรเพิ่มไหมเนี่ยกูเริ่มกลัวแล้ว ครั้งที่แล้วตอนเราสู้เราก็ตีอย่างเดียว
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
มันจูเก่งขึ้นเหรอวะ เฮ้ยเพนกู อย่านะมึงเพนกูน่ากลัวกว่าอะไรทั้งสิ้นเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้มานะคือเพนกูอโกกับทุกส่วนนะครับผมนะยกเว้นเวสตัวเดียวเอาไว้ใกล้ตายแล้ว โอ้ย เหมือนกูโดนทุกดอกเลย
อ้าว
ไหนไปซะมันจุดยากขึ้นมากเลยนะโอบไอไฟอ่ะคือมันเหมือนว่ามันไม่สามารถจุดติดได้ในทันทีอ่ะ คือต้องรออ่ะโอบไฟอ่ะ ยืนจุ่มแล้ว
คือมันจะขึ้นแบบเหมือนเป็นควันๆก่อนใช่ไหม
มันเป็นควันก่อนใช่ แล้วไฟจะดับเร็วมาก
หนาวหนาวเจ็บหนาว
ยืนอยู่กองไฟแล้วเนี่ย มา เผาเลยอ้าวแม่งเผาหมดแล้วเร็วมาก
หนาวกูขยับไปไหนไม่ได้เลย
โอ้เปอร์เซ็นต์จุดทีละ 8% น่ะหรือ 5% วะคืออย่างเยอะไฟติดลี่ ติดดิ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวนี่
วินสันยื่นหนวดเข้าไปเอาหนวดรับความอบอุ่นไว้
เดี๋ยวคุณสัน
ไฟแม่งดับอย่างเร็ว
อย่านะกูขอลองนะแบบ กูจะตัดไม้อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆแม่งมีอะไรมาตีกูเลยกูหลับเลยนะแบบดิ้น
หนาวหนาวหนาวอุ้ยรอดแล้วโอ้แม่งจะเน่าแล้วอ่ะผักอ่ะ
เฮ้ย หิว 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 เรามี ใยหาว
How attack today ยายอยู่ในเชสเตอร์อบ
เรามีใยพอทำกับดักนกไหม
ฮะเหลือ
ทำหน่อยครับ
มี 16อันเลยโอบค่าตีเท่าไหร่
96แล้วครับ
เอาดิทำเลยพี่เยอะกว่านั้นนะ มันเต็มเท่าไหร่ดีวะ
196ลืม100โทษ
อ๋อโอเคเฮ้ยหิมะหล่นแล้ว
ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยยังไปเก็บ
ไม่อะไร
reed ไม่ครบด้วย
อะไรเดี๋ยวพี่คุยกับต้นไม้เอง
เดี๋ยวผมเสี่ยงตายวิ่งไปเอา reed มาแป๊บนึง
เดี๋ยว ไม่อะไรกันหนาวกันหนาวเลยเหรอ
มี thermostone ก้อนเดียว
อ๋อโอเค เก็บก่อน
เป็นน้ำแข็ง
เอ้ยนกติดแล้ว
คือ ตอนนี้ผมกลัวมากเลยว่าผมจะโดน one shot อ่ะ
ใช่กูกลัวเหมือนกันอะ
กูโดน one shot แน่เลยวะหรือไม่ก็โดน stun lock ตาย
อ๋อ sharp seed เป็นไอ้นี่ sharp seed เป็น ฟักทองโอ้ฟักทอง
ไม่ไม่เฮ้ย
Okay.
tentacle ไม่ไอ้เหี้ยไอ้หนาว
หนีเร็ว เร็วหนี
thermostone แม่งเย็นเร็วมาก
อย่างว่าแหละเลยดูกูไม่ใช่วินสันกูตายไปแล้วเนี่ยจริง
ปัญหาไม่ใช่คาติเลือดกูเหลือ24
แย่แล้วแป๊บนึงนะโอ้พี่มาแล้ว
reed อีกต้นเดียว
ให้เก็บรีใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปเก็บให้ก็ได้โอบอยู่แถวไฟไว้
ขอ reed อีกต้นเดียว
เดี๋ยวพี่ไปเก็บให้เดี๋ยวพี่เข้าไปตรงลึกๆให้โอเคเอามาแล้วมาแล้วเอา คัดรีดเข้าไป
พี่อย่าเดินเข้าไปใกล้พงหญ้าตรงนั้นนะมันมีตัวหนึ่งนะ
นี่อบคัดอะไรนะ research ด้วยคลิกขวา research
คลิกขวามันอีด
ไม่ใช่ มันเอาไปที่หมวกหรือเปล่าวะ หรือว่าเราต้อง research ต้องทำไงวะถึง research ได้กูไม่แน่ใจเหมือนกัน
เฮ้ย พี่ เชี่ยหมอกลงแบบนี้กูรู้สึกไม่ดีเลยครับ
มันหมอกลงอยู่แล้วหรือเปล่าวะ เชี่ยเฮ้ย
กูคาบทอดแหละกูคาบทอดแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร หมา
มาแล้วไอ้เหี้ย
อัดไฟก่อนเลย โอ้มีเกาะเปล่า
คลิก เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรวะอะไรวะเนี่ยอ้า
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยโอมหนีโอ้ยเชี่ยแป้งไปไกลไม่โอ้แป้งไปไกลไม่ได้เดี๋ยวทำไงดีทำไงดีเดี๋ยว ซัดก่อนอุ้ยเอาแล้วโอ้มีเกาะปะเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันมาปุ๊บเดี๋ยวพี่จะรีบเป่าแผ่นฟุตเลย
ไอ้เชี่ยเหมือน Last Stand เลย
เสีย หมา
เฮ้ย thermostone เอามาใส่ตัวก่อน
หมา หมามาแล
เฮ้ยเดี๋ยว
้ว ระวังระวังระวัง หมามาตัวเดียวเหรอ
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ย
ผมว่าต้องยืมมือแล้วแหละ
เออ
หมาน้ำแข็งหมาน้ำแข็งหน้าตาแปลกๆมันยิงได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะโอ้ย โอ้เก็บของแล้วหนีเก็บของแล้วหนีเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่ก่อนเร็วเก็บไอ้เหี้ยนี่ก่อน
โอ้ยอะไรอะ
เจ๊กูตายลาก่อนทุกคน
ชิบหาย
It's a fucking mistake อีกแล้วไอ้เชี่ย เดี๋ยวผมไอ้นั้นได้ไหมวะ
โอ้ no
เฮ้ยไฟ มึง
Holy โอ้ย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 แม่ง lunch attack
มันยิง มันยิงได้
มันยิง
ยิงได้
แย่แล้วเฮ้ยเป่า โอ้ยเป่าเร็วเป่าโอ้ย
ไอตัวนู้นไม่หลับเอ้ยแต่มันถูกตีไม่มันมาหาพี่แล้วฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนถ้ามันยิงพี่ตาย
รอดแล้ว เดี๋ยวพี่มาช่วยนะเอ้ยอย่าแหลกตอนนี้โอ้ my god
ก็
อ้าโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้อง แป๊บหนึ่งโอบหมามันก็กินโอดีโอบอย่าเลื่อนอย่างนั้น
เอ้ามันตามไม่ทันเอ้ยเอ้ยนี่มันมี tentacle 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 มีเพชรกูมีอะไรก็ตามไปมัน
โอเค <laughs> ตีมันตีมัน <laughs> ส่วนกูจะตายแล้ว กูต้องทำไงเดี๋ยวกูต้องได้เนื้อต้องได้ปลาเยอะกว่านี้ไม่งั้นไม่พอ
แดกเนื้อไปหมดแล้ว
แย่แล้ว
ไอ้เชี่ยกูเซอร์ไพรส์เลย
เป็นไงล่ะ <laughs> fucking mistake อีกแล้ว
กูเห็นมึงยิง projectile ได้ในหัวกูคิดก่อนเลยกูต้องฆ่ามึงก่อนแต่กูก็ไม่คิดมึงจะทิ้ง bomb ไว้แบบนี้ตอนมึงตายไอ้เหี้ย
มันเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะ
พี่ครับทำไมหมอกลงวะ
โอ้
พี่ครับ
พายุหิมะมา
ไหนพี่บอกมัน ไหนพี่บอกมันไม่มายังไม่มาเลยครับ
มันไม่ควรจะมาเร็วขนาดนี้ไม่ใช่เหรอวะ แย่แล้วไม่แต่ว่าในวิกิมันบอกว่าจะมาเยีย2นี่ทำไงดี อาหารก็ไม่มี
เอ้ยเอ้ยไออะไรนะไอต้นเนี้ยไอต้นเนี้ย
แอฟริกาเพิ่มเลือด
แอสพารากัส ใช่ใช่เอาไปผสมกับผักอะไรก็ได้อะ
ซุป
เฮ้ยเริ่มจางแล้วเริ่มจางแล้ว
ต้องอยู่ใกล้ไฟมันถึงใจนี่
หรือเปล่าวะ โอเวเนี่ย
แป๊บนึงนะอบนะอดทนไว้อดทนไว้
พี่บอกตัวเองเลยครับเพราะตอนเนี้ยผมไม่เป็นไรอีกแล้วแหละแต่พี่อ่ะ
เชียร์เอ้ยกูเนี่ยเป็น อย่างมากด้วย
กูหมดทุกข์เลย กูหมดทุกข์แล้วเนี่ย
ไม่นะ ไม่นะ
ตัวเย็นเจี๊ยบเลย
เฮ้ยโอบหิมะเกาะ
ใช่
โอบทองอยู่กับโอบหมดเลย
ใช่อยู่ในกระเป๋าผมอะ
จะชุบโอบดีอีกดีไหมเนี่ย กูต้องชุบดิวะไอ้เหี้ยมันไม่ชุบก็ไม่ได้บอกวะตอนนะแต่งั้นพี่ต้องทำหมวกหนาวแล้วเฮ้ยทำไมกูเปียกอะ
<laughs> ฮะ
ทำไมตัวเปียกวะเอาแล้วมึง ฝันร้ายชัดๆทำหมวกก่อนวิสัน โอเค โอ้พายุโคตรแรงอะ พายุแม่งแรงมากโอ้จริง
ครับเป็นผีผมก็สัมผัสได้
มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะ ทองเฮ้ยพายุสงบแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยโอบตายตรงไหนวะ
ครับ ทางนี้ทางนี้ไประวังด้วย
โอ้โหเอาอะคุณ อย่างกับหนังอย่างกับล่าท้าผีโอเคเดินบนไอ้นี่รอดแน่นอน
นี่ข้างหน้าข้างหน้ากระเป๋ากระเป๋า
นี่ไงเจอแล้ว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  มีตัวอะไรไหมเนี่ย นี่ไงเจอครับเจอกระเป๋าแล้ว
ไม่ เจอกระเป๋าแล้วแต่ศพอยู่ตรงแถว
อุ้ยเชี่ยเพนกูเสือกอยู่ตรงนี้อยู่แคมป์ไฟใกล้ๆกันก็ได้
เผาไอ้นี่ได้ไหมเออ
เผามึงก็ของมึงก็ไปหมดดิมึงคิดอะไรอยู่โอบโอเคแป๊บนึงนะอะไรที่สำคัญเดี๋ยวพี่เอาเกาะไปให้แล้วกันโอบจะได้ใส่อย่างน้อยก็ใส่เกาะมาได้ โอบไม่ต้องไปทวง winter ยังเหลืออีกแค่11วันเองโอบไม่ต้องห่วง
เป็น11วันที่ยาวนานมากเลยครับ
โอ้โหเอาอะเฮ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะมีหนาม ไอ้เชี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้
What happened
มันมีตัวอะไรซ่อนอยู่ไม่รู้มันแดกเชสเตอร์อยู่
เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่นะ
มันไล่แทะเชสเตอร์อยู่เนี่ย
ไม่นะ
เลือดเชสเตอร์ลดเร็วมาก มึง มั่งมาอีกตัวแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนไอ้นั้นเลยอะพี่
มันแดกเชสเตอร์ไปแล้ว
เหมือนไอ้ตัวนั้นเลยอะ
เหมือนที่อยู่ในแฮมเล็ตเลยเยอะอ่ะ อุ้ยอุ้ยอ้าฟีด
โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ดิ้นแล้ว
ชิบหายแล้ว
ทำไงดีวะคิดดีคิดคิดดีคิดโดราเอมอนช่วยด้วย แย
ไม่รู้เลย่ไหม้
แล ว
สิ่งเดียวที่ผมรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดในโลกที่โหดร้ายใบนี้คืออะไรรู้ไหม
อ่ะ
บอบบี้
แม่งเอ้ย มึงเลิกยุ่งกับกูได้ไหม
ไม่เลยสักนิด
กูต้องลง wormhole แล้วถ้ากูจะรอด
แต่พี่จะกลับมาไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันเฝ้าอยู่ตรงที่ที่มีของอะ spider แกน ยึด Oh no
พี่ ไอเชี่ยมี4ตัวเลยเหรอ
เรียบร้อยครับ We're dead boy
We are dead
ตอนนี้ทำให้พี่นึกถึงคำพูดของลุงพีเลย
ครับ
มันยังไม่จบง่ายๆย้อนเวลาย้อนไปไม่ไกล ไกลก่อนเงี้ย